สวัสดีครับบาวกี้สารใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับแฟนบอล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดร่วมส่งกำลังใจถึงสิงห์เจ้าท่าชี้ไม่มีใครอยากได้แต้มจากการท่าเรือแบบนี้ เนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดส่งข้อความให้กำลังใจแฟนบอลการท่าเรือ เอฟ ซี ผ่านเพจลุงเนวินหลังถูกปรับแพ้เป็นเกมที่สอง โดยเชื่อว่าไม่มีทีมใดอยากได้คะแนนจากการบุกเยือนสิงห์เจ้าท่าในลักษณะนี้ สิงห์เจ้าท่าต้องถูกปรับแพ้เป็นหนที่สองจากเหตุการณ์ไฟดับระหว่างเกมโปลิสเทโร เอฟ ซี เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนและล่าสุดหม้อแปลงระเบิดจนไม่สามารถทำการแข่งขันได้กับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดส่งผลให้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยสั่งลงโทษปรับการท่าเรือ เอฟ ซี แพ้ไป ศูนย์ต่อสอง ทั้งสองเกมและถูกปรับเงินรวมสองครั้งกว่า หนึ่งแสน บาทให้กำลังใจแฟนท่าเรือทุกคนเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเชื่อว่าไม่มีใครอยากได้คะแนนจากการไปเยือนท่าเรือแบบนี้ทุกแต้มมีค่าทุกคะแนนมีความหมายไม่ใช่บนตารางเท่านั้นแต่มันมีค่าและความหมายมากกว่านั้นในหัวใจแฟนบอลและคนทำทีมฟุตบอล ขณะที่ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดที่ยืนหยัดมาตลอดว่าการเลื่อนการแข่งขันเหตุเพราะห่วงความปลอดภัยของนักเตะเจ้าหน้าที่และนักกีฬารวมชีวิตในสนามกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนหลังในที่เกิดเหตุเสียงระเบิดมีควันท่วมบริเวณหม้อแปลงไฟจนสน.ท่าเรือสั่งยุติการแข่งขันไปก่อน นอกจากนี้แฟนกิเลนผยองยังติดต่อมาทางแกนนำแฟนคลับสิงห์เจ้าท่าโดยให้กำลังใจพร้อมนัดหมายจับมือพูดคุยเพื่อสร้างมิตรภาพแม้ในอดีตเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน ทั้งนี้การท่าเรือ เอฟ ซี ได้ยื่นอุทธรณ์ตามสิทธิ์เพราะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สั่งเลื่อนการแข่งขันเพราะห่วงเรื่องความปลอดภัยในสนามแพทสเตเดียมเป็นหลัก